ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายก็รอเจ้าอยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนางนั่งคือทอดบ่ได้นอนจนฟ้าสางย่านความฮักเขาแตกมั่งจนลืมทุกอย่างของสองเฮา ดอกกระเจียวบานผ่านหน้า
สวัสดีปีใหม่
ซื้อ
แล้งเจ้าไปอยู่ไสเข้าหน้าฝนบ่โดนเท่าไรน้ำตาของอ้ายก็ไหล
ไม่ได้ ใช่วัตถุมงคล ชื่อที่ถามเนี่ย
เอานี่คือจอดรถเอาวัตถุมงคลมาให้เหรอเนี่ย
ยาว ใจ
ใช่
โอ้โห
สวายอย่าให้คอยถึงหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนาวจนดอก
สวัสดีแบน
เอา
กระเจียวของอ้ายเหี่ยวเฉาเจ้ายังบ่คืนมา
ปึ๊บ อือหือวัดห้วยโป่ง หลวงปู่ศรีอันเดียวกันเนาะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะไป
ครับ ครับผม
ทางข้างหน้าต่อเดี๋ยวจะพกเวลาทำงานด้วยถ้าเกิด
ได้
มีเหตุเนี้ย อ้างพุทธคุณได้เลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะดังหรือมานะ